ดีครับ วันนี้พามาทำเตาฟืนแบบโบราณ ภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยแต่ก่อน ไม้ที่เราตัดสางออกจากสวน เป็นไม้กระถินน้ำ หรือไม้กระถินนรงค์ ปะปนไม้ประดู่ก็มี กิ่งไม้พยุงด้วย เอามาทำเตาถ่าน ไม้กระถินน้ำ อายุน่าจะประมาณห้าปี เป็นไม้เนื้ออ่อน มอดเริ่มเจาะแล้ว ตัดไม้ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน เอามากองฟอน รวมกัน ไม้ใหญ่ไว้ข้างล่าง ไม้เล็กไว้ข้างบน ต้องวางไม้ซ้ายขวา รองกองฟืน จะได้ให้ไฟวิ่งไปข้างล่างได้ทั่วถึง ยังไม่เสร็จ เหลืออีกประมาณ สองสาม เที่ยวรถเข็น มาทำแต่เฉพาะช่วงเช้า แล้วค่อยเอาดินกลบ ขอบคุณครับที่รับชม